เสียงคำรามของเครื่องยนต์ วี สิบสอง แผดก้องไปตามถนนสุขุมวิท ก่อนที่บูกติชายรอนสีดำสนิทจะเคลื่อนตัวอย่างนุ่มนวลเข้าจอดในช่องจอดรถพิเศษหน้าอาคาร ธนพัฒน์ทาวเวอร์ ตึกระฟ้ากระจกสีเข้มที่เสียดฟ้าใจกลางกรุงเทพมหานคร ประตูรถเปิดออกเผยให้เห็นร่างสูงสง่าของธนพัฒน์อัครโดชัยมหาเศรษฐีหนุ่มวัยสี่สิบต้นทน เจ้าของอาณาจักรเทคโนโลยีที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สูทแบรนด์เนมเซ็งตัดเข้ารูปพอดีกับร่างกำยำนาฬิกา Patek Philippe Grandmaster Chime เรือนทองคำขาวส่องประกายบนข้อมือ ใบหน้าหล่อเหลาคมคายฉายแววความมั่นใจและอำนาจ เขาคือนิยามของความสำเร็จคือชายผู้สร้างทุกสิ่งขึ้นมาด้วยสองมือ และสมองอันปราดเปรื่อง อรุณสวัสดิ์ครับ ท่านประธาน ชัย ผู้ช่วยส่วนตัวและมือขวาคนสนิท ก้าวออกมารับอย่างนอบน้อมพร้อมรอยยิ้ม มีอะไรด่วนหรือเปล่าชัย ทนพัฒน์เอ่ยถามเสียงเรียบ ขณะก้าวเดินเข้าสู่ล็อบบี้โออา ที่พื้นปูด้วยหินอ่อน นำเข้า ผนังประดับด้วยงานศิลปะร่วมสมัยราคาแพงลิบหลิว พนักงานทุกคนที่เดินผ่านต่างก้มศีรษะให้ด้วยความเคารพยำเกรง การเจรจากับกลุ่มทุนซิงโคเรียบร้อยดีครับ พวกเขายอมรับข้อเสนอของเราแล้ว ส่วนข่าวลือเรื่องการเทคโอเวอร์คู่แข่ง ผมจัดการสยบข่าวให้แล้วครับ ชัยรายงานอย่างฉะฉานทนพัฒน์พยักหน้ารับอย่างพอใจ ดวงตากริบกวาดมองไปรอบๆตาก่อนจะสะดุดเข้ากับร่างเล็กๆของหญิงสาวคนหนึ่งในชุดสวนสีเขียวหม่น เธอกำลังก้มหน้าก้มตาตัดแต่งพุ่มไม้ประดับข้างทางเดินอย่างขมักเขม้นใบหน้าธรรมดาที่ถูกบดบังด้วยปีกหมวกฟาง ดูไม่มีอะไรน่าสนใจ เขาเพียงปรายตามองแวบหนึ่งแล้วก็เบือนหน้าหนี ความคิดแล่นผ่านไปอย่างรวดเร็ว พนักงานใหม่สินะ ก่อนจะถูกแทนที่ด้วยเรื่องธุรกิจพันล้านที่รออยู่บนเพนท์เฮาส์ชั้นสูงสุด ลิฟต์ส่วนตัวเคลื่อนตัวขึ้นอย่างรวดเร็ว พาเข้าสู่โลกที่อยู่เหนือคนธรรมดาทั่วไป ห้องทำงานของเขากว้างขวาง จนสามารถจัดงานเลี้ยงเล็กๆได้ ผนังกระจกบานใหญ่เผยให้เห็นทิวทัศน์ของมหานครกรุงเทพแบบพาโนรามา แต่ในขณะนั้น อาที่เขาทรุดตัวลงบนเก้าอี้หนังแท้ราคาแพง ภาพของหญิงสาวคนสวนคนนั้น กลับแวบเข้ามาในหัวอีกครั้งอย่างไม่มีเหตุผล มันเป็นเพียงเสี้ยววินาที แววตาคู่หนึ่งที่เงยขึ้นมาสบตากับเขา โดยบังเอิญแววตาที่ดูเรียบเฉย แต่กลับมีความลึกซึ้งบางอย่างซ่อนอยู่จนน่าประหลาดใจ เขาสะบัดศีรษะไล่ความคิดไร้สาระออกไป วันนี้เขามีเรื่องสำคัญกว่านั้น ต้องจัดการ ห่างออกไปหลายสิบกิโลเมตรในห้องเช่าเล็กแคบแคบแทบชานเมืองมาลี หญิงสาววัยสามสิบต้นกำลังนั่งอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์เก่า สองสามจอที่ประกอบขึ้นเองแสงสีจากโคดที่ลั่นอยู่ สะท้อนบนใบหน้าเรียบเฉยของเธอ มือที่หยาบกร้าน จากการทำงานหนัก กำลังเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วและแม่นยำบนคีย์บอร์ดที่สึกหรอ ชุดคนสวนถูกถอดออกแล้วเผยให้เห็นเสื้อยืดสีซีดและกางเกงผ้าธรรมดาที่นี่คือโลกที่แท้จริงของเธอ โลกที่ไม่มีใครในทนพัฒทาวเวอร์เคยเห็นห้องนี้คือศูนย์บัญชาการคือที่ซุ่มวางแผนคือสถานที่ที่ความแค้นกว่า ยี่สิบ ปีถูกหล่อหลอมเป็นอาวุธ เธออยาก อิบสรอยคอล็อกเก็ต รูปหัวใจสีเงินที่เก่าคร่ำคร่าขึ้นมาเปิดออกด้านในเป็นรูปถ่ายขาวดำของหญิงสาวหน้าตาอ่อนโยนคนหนึ่ง แม่ของเธอและรูปเด็กหญิงตัวเล็กๆที่มีแววตาเหมือนเธอไม่ผิดเพี้ยน ความทรงจำในวัยเด็กที่ลำบากยากแค้น คำพูดสุดท้ายของแม่ก่อนสิ้นลม และชื่อของผู้ชายที่เธอเชื่อว่าเป็นต้นเหตุของโศกนาฏกรรมทั้งหมด ฉายชัดขึ้นมาในใจทนพัดอเครโตชัยแม่คะหนูมาถึงนี่แล้วใกล้แล้วอีกนิดเดียวเท่านั้น เธอกระซิบเสียงแผ่วเบาน้ำตาหยดหนึ่งคลอหน่วย แต่แววตาของเธอกลับแข็งกร้าวขึ้นกว่าเดิม นิ้วของเธอเคาะลงบนคีย์บอร์ดอีกครั้ง ส่งคำสั่งชุดสุดท้ายออกไป มันเป็นเพียงการโจมตีเล็กดี การปล่อยข้อมูลภายในที่ไม่สำคัญนัก ออกไปในเว็บบอร์ดใต้ดินแค่การหยั่งเชิงแค่การสร้างระลอกคลื่นเล็กเด้งในมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ของทนพัฒ กรุ๊ป แต่เธอรู้ดีว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น คลื่นลูกเล็กลูกเล็กนี้จะคอยก่อตัวเป็นสึนามิที่จะซัดทำลายทุกสิ่งที่ชายคนนั้นสร้างขึ้น เธอปิดคอมพิวเตอร์ลุกขึ้นยืนมองออกไปนอกหน้าต่างที่เห็นเพียงตึกแถวเก่าและสายไฟระโยงระยางพรุ่งนี้เธอก็จะกลับไปเป็นมาลีคนสวนที่ไม่มีใครมองเห็นอีกครั้ง ซ่อนตัวอยู่ใต้จมูกของศัตรูรอคอยจัง อีจะจู่โจมที่รุนแรงกว่าเดิม หนึ่งสัปดาห์ต่อมาทนทนพัฒน์เริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติที่ไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญข้อมูลการวิจัยผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ที่ควรจะเป็นความลับสุดยอดหลุดไปถึงหูคู่แข่งหุ้นของบริษัท ดิ่งลงยังไม่ทราบสาเหตุข่าวลือเสียหายเกี่ยวกับชีวิต ส่วนตัวของเขา เริ่มถูกซุบซิบในวงสังคมชั้นสูง และแพร่กระจายอย่างรวดเร็วในโลกออนไลน์ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้วใช่ ทนพัฒน์ตวาดลั่นห้องทำงานไล่หน้าหล่อเหลาบิดเบี้ยวด้วยความโกรธ มีนอน มีคนจงใจทำลายฉัน ผมก็คิดอย่างนั้นครับท่านประธาน ชัยตอบเสียงเครียด ผมให้ทีมไอทีตรวจสอบแล้ว แต่ไม่พบร่องรอยการแฮกจากภายนอกที่ชัดเจนมันเหมือนกับว่าข้อมูลมันรั่วไหลจากข้างใน ข้างในงั้นเหรอใครใครกล้าทำแบบนี้ ทนพัฒน์ทุบโต๊ะอย่างแรง ผมกำลังให้ฝ่ายบุคคลตรวจสอบประวัติพนักงานทุกคนที่น่าสงสัย และจ้างบริษัทรักษาความปลอดภัยไซเบอร์ชั้นนำเข้ามาช่วยตรวจสอบระบบทั้งหมดครับ ใช้รายงานให้เร็วที่สุด ฉันต้องการรู้ว่าใครคือไอ้คนทรยศนั้น การสืบสวนดำเนินไปอย่างเข้มข้น ความตึงเครียดปกคลุมไปทั่วทนพันพัฒทาวเวอร์ พนักงานถูกเรียกสอบสวนทีละคน กล้องวงจรปิดถูกตรวจสอบอย่างละเอียด แต่ทุกอย่างดูเหมือนจะชี้ไปที่ทางตัน ผู้ต้องสงสัยหลักคือกลุ่มผู้บริหารที่เคยขัดแย้งกับทนพัฒน์หรือแม้แต่คู่แข่งที่อาจส่งสายลับเข้ามาแทรกซึม ไม่มีใครเลย แม้แต่คนเดียว ที่จะแชร์ตามองมาลี คนสวนที่ยังคงก้มหน้าก้มตาทำงานของเธอไปวันค่ำเธอเดินผ่านห้องประชุมที่กำลังถกเถียงกันอย่างเคร่งเครียด เธอทำความสะอาดห้องทำงานของผู้บริหารที่เต็มไปด้วยเอกสารลับ เธอได้ยินทุกอย่างเห็นทุกอย่าง แต่ไม่มีใครสังเกตเห็นเธอ เธอคืออากาศธาตุคือคนที่ล่องหนได้ที่สว่างคือหนึ่ง ขณะที่เธอกำลังแอบติดตั้งอุปกรณ์ดักฟังขนาดจิ๋วไว้ใต้แต๊ะทำงานของทนพัฒน์ประตูห้องก็เปิดพางออกชายก้าวเข้ามาพอดีมาลีใจหายวาบ แต่เธอก็ควบคุมสีหน้าได้อย่างรวดเร็ว ขอโทษค่ะ คุณชายพอดี ดิฉันเห็นว่ามีฝุ่นใต้โต๊ะเลยเข้ามาทำความสะอาดค่ะ เธอกล่าวเสียงสั้นเล็กน้อย ก้มหน้าหลบสายตาชายมองเธอด้วยความประหลาดใจเล็กน้อย อืม ไม่เป็นไร ดึกแล้วยังไม่กลับอีกหรอ กำลังจะกลับแล้วค่ะ ขอตัวนะคะ การสืบสวนดำเนินไปอย่างเข้มข้น ความตึงเครียดปกคลุมไปทั่วทนพัฒน์ทาวเวอร์ พนักงานถูกเรียกสอบสวนทีละคน กล้องวงจรปิดถูกตรวจสอบอย่างละเอียด แต่ทุกอย่างดูเหมือนจะชี้ไปที่ทางตัน ผู้ต้องสงสัยหลักคือกลุ่มผู้บริหารที่เคยขัดแย้งกับทนพัฒน์หรือแม้แต่คู่แข่งที่อาจส่งสายลับเข้ามาแทรกซึม ไม่มีใครเลย แม้แต่คนเดียว ที่จะชายตามองมาลี คนสวนที่ยังคงก้มหน้าก้มตาทำงานของเธอไปวันทัน เธอเดินผ่านห้องประชุมที่กำลังถกเถียงกันอย่างเคร่งเครียด มาลีรีบคว้าอุปกรณ์ทำความสะอาดแล้วเดินเลี่ยงออกมาอย่างรวดเร็ว ชายมองตามหลังเธอไปอย่างครุ่นคิด มีบางอย่าง บางอย่างที่ไม่ปกติ แต่เขาก็บอกไม่ถูก เขาแค่รู้สึกว่าเธอปรากฏตัวอยู่ในที่ที่ไม่ควรอยู่บ่อยครั้งเกินไป และแววตาที่ดูเรียบเฉยนั้น มันเหมือนมีอะไรซ่อนอยู่ลึกๆ เขาสะบัดหัว บางทีเขาอาจจะเครียดเกินไป คนสวนตัวเล็กๆอย่างเธอจะมีพิษสงอะไรได้ แต่ถึงอย่างนั้น เขาก็อดไม่ได้ที่จะสั่งให้ฝ่ายบุคคลดึงประวัติของมาลีขึ้นมาดูอย่างละเอียดอีกครั้ง มาลีกลับมาถึงห้องเช่าด้วยหัวใจที่เต้นระรัว เกือบไปแล้ว เธอรู้ว่าชัยเริ่มสงสัย เธอต้องระวังตัวให้มากขึ้น และต้องเร่งแผนการให้เร็วขึ้น ก่อนที่ทุกอย่างจะพังทลายลง แต่ในขณะเดียวกัน ภาพของทนพัฒน์ที่เธอแอบเห็นในวันนี้ก็รบกวนจิตใจเธอ วันนี้มีเด็กนักเรียนกลุ่มหนึ่งมาทัศนศึกษาที่บริษัท และทนพัฒน์ลงมาต้อนรับด้วยตัวเอง เขาตอบคำถามเด็กจิกด้วยรอยยิ้มและแววตาที่อ่อนโยนอย่างไม่น่าเชื่อ มันเป็นภาพที่ขัดแย้งกับปีศาจในความคิดของเธอโดยสิ้นเชิง มันทำให้เธอลังเล เพียงเช้าวูบ ไม่ เธอกำหมัดแน่น เขาแค่สร้างภาพ คนอย่างเขาไม่มีวันเปลี่ยนแปลง เธอหันกลับไปที่หน้าจอคอมพิวเตอร์ ความแค้นคือสิ่งที่ขับเคลื่อนเธอ และเธอจะไม่มีวันยอมให้ความรู้สึกอ่อนแอไอได้ไกลมาขวางทาง เริ่มปฏิบัติการโจมตีระลอกใหม่ คราวนี้เป้าหมายคือระบบการเงินโดยตรง เธอใช้ช่องโหว่ที่เธอค้นพบค่อยปั่นป่วนตลาด สร้างความผันผวนให้กับหุ้นของพันกรุ๊ปอย่างแนบเนียน พร้อมกันนั้น เธอก็เริ่มปล่อยข่าวลือที่รุนแรงยิ่งขึ้นคราวนี้ เป็นเรื่องเกี่ยวกับความลับดำมืด ในการทำธุรกิจของเขา เรื่องราวที่ผสมผสานระหว่างความจริงและความเท็จถูกปล่อยออกไปอย่างมีชั้นเชิง ทำให้สังคมเริ่มตั้งถามกับภาพลักษณ์ที่สวยหรูของมหาเศรษฐีหนุ่ม ชายนั่งขมวดคิ้วอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ในห้องทำงานของเขา ประวัติของมาลีดูธรรมดาจนน่าเบื่อ พ่อแม่เสียชีวิตตั้งแต่เด็ก เรียนจบแค่มา โชคเปลี่ยนงานมาหลายที่ไม่มีอะไรโดดเด่น แต่แล้วเขาก็สังเกตเห็นบางอย่าง ชื่อแม่ของเธอ มาโลลิกา มันคุ้นชื่นเหมือนเคยได้ยินท่านประธานพูดถึงเมื่อนานมาแล้ว ในตอนที่ท่านเผลอพูดถึงอดีตที่แทบไม่เคยเล่าให้ใครฟัง เขาเริ่มคลึกลงไป ค้นหาข้อมูลเก่าติดต่อเพื่อนเก่าของท่านประธาน จนกระทั่งเขาพบภาพถ่ายใบหนึ่ง เป็นภาพเก่า เบอร์ลอของท่านประธานในวัยหนุ่ม ยืนถ่ายรูปกับหญิงสาวคนหนึ่ง ที่หน้าตาคล้ายกับรูปในล็อกเก็ตที่เขาเคยเห็น ท่านประธานแอบมองบ่อย และหญิงสาวคนนั้น ชื่อมาริกาหกเปลี่ยนงานมาหลายที่ไม่มีอะไรโดดเด่น แต่แล้วเขาก็สังเกตเห็นบางอย่าง ชื่อแม่ของเธอ มาริกา มันคุ้นชินเหมือนเคยได้ยินท่านประธานพูดถึงเมื่อนานมาแล้ว ในตอนที่ท่านเผลอพูดถึงอดีตที่แทบไม่เคยเล่าให้ใครฟัง เขาเริ่มขุดลึกลงไปค้นหาข้อมูลเก่า ติดต่อเพื่อนเก่าของท่านประธาน จนกระทั่งเขาภาพถ่ายใบหนึ่ง เป็นภาพเก่าเบอร์ แต่สิ่งที่ทำให้ชัยขนลุกซู่ คือภาพอีกใบที่เขาค้นพบบนโซเชียลมีเดียเก่าที่ถูกทิ้งร้าง เป็นภาพเด็กหญิงคนหนึ่ง อายุราวห้าจะหกขวบกำลังยิ้มอย่างสดใส ที่คอของเธอมีล็อกเก็ตรูปหัวใจสีเงิน แบบเดียวกับที่เขาเห็นในรูปของมาลิกา และเด็กหญิงคนนั้นมีใบหน้าที่ละม้ายคล้ายกับมาลีอย่างน่าตกใจ หัวใจของชายเต้นแรงเขาค่อยปะติดปะต่อเรื่องราวทั้งหมดเข้าด้วยกัน ความเป็นไปได้ที่น่าเหลือเชื่อ และน่าสะพรึงกลัวกำลังก่อตัวขึ้นในใจ หรือว่ามาลีจะไม่ใช่แค่คนสวนธรรมดา หรือว่าเธอจะเป็นสายเลือดที่หายไปของท่านประธาน วันเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ของทนพันกรุ๊ปมาถึงงานถูกจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ในโรงแรมหรูใจกลางเมือง แขกเหรื่อคนสำคัญและสื่อมวลชนมารวมตัวกันอย่างคับคั่ง ทนพัฒน์ยืนอยู่บนเวที กล่าวเปิดงานด้วยความมั่นใจ โยโกวาเธอร์แม้ว่าภายในใจจะยังคงว้าวุ่นกับปัญหาที่ยังแก้ไม่ตกในขณะเดียวกัน มาลีอยู่ในห้องเช่าของเธอ หน้าจอคอมพิวเตอร์แสดงแถบโอโลที่กำลังวิ่งไปจนเกือบสุด นี่คือการโจมตีครั้งสุดท้ายของเธอ ข้อมูลทั้งหมดที่เธอรวบรวมได้ ทั้งความลับทางธุรกิจบัญชีลับ และหลักฐานที่เธอสร้างขึ้นเพื่อทำลายทนพันกำลังจะถูกปล่อยออกไปสู่สาธารณชน พร้อมกันทั่วโลกในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้า เวลาที่เธอรอคอยมาทั้งชีวิตกำลังจะมาถึง แต่แล้ว ประตูห้องของเธอก็ถูกกระแทกเปิดออก ทนพัดยืนอยู่ที่นั่น ใบหน้าของเขาซีดเผือด แววตาเต็มไปด้วยความสับสน โกรธเกรี้ยวและเจ็บปวด อย่างที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน ข้างหลังเขาคือชายที่ยืนหน้าเครียด เธอคือใครกันแน่ ทนพัดทนทามเสียงพร่า มาลีตกตะลึง แต่เพียงครู่เดียวเธอก็ตั้งสติได้ ในที่สุดคุณก็รู้สินะท่านประธาน เธอยิ้มเย้าแต่รอยยิ้มนั้นแฝงไว้ด้วยความคมขื่น ฉันคือคนที่คุณทิ้งไป คือลูกสาวของมาริกา ผู้หญิงที่คุณเคยบอกว่ารัก แต่กลับทอดทิ้งเธอไปอย่างไม่ไยดีเมื่อรู้ว่าเธอท้อง คำพูดของมาลีเหมือนสายฟ้าที่ฟาดลงกลางใจทนพัฒน์มาลลิกา ลูก เขาก้าวเข้ามาใกล้ ดวงตาจ้องมองที่สร้อยล็อกเก็ตบนคอของมาลี ที่เธอคว้าออกมาอย่างท้าทาย มันคือล็อกเก็ตอันเดียวกับที่เขาเคยให้มาลิกา อันเดียวกับที่เขาเก็บรูปของเธอไว้ในลิ้นชักโต๊ะทำงานเสมอมา ไม่จริง ฉันไม่ได้ทิ้งเธอไป ทนพัฒน์ตะโกน ฉันตามหาเธอ แต่พ่อแม่ของเธอ พวกเขากีดกันฉัน พวกเขาบอกว่าเธอไปแต่งงานกับคนรวยที่ต่างประเทศแล้ว พวกเขาคืนล็อกเก็ตนี้ให้ฉัน บอกว่าเธอไม่ต้องการมันอีกแล้ว เขาลงหยิบล็อกเก็ตอันเดียวกันออกมาจากกระเป๋าเสื้อสูท มาลีชะงัก ตาของเธอเบิกกว้างเมื่อเห็นล็อกเก็ตในมือของทนพัฒน์มันเป็นไปได้อย่างไร ตลอดชีวิต เธอเชื่อมาตลอดว่าเขาคือคนที่ทำลายชีวิตแม่ แต่ตอนนี้หลักฐานตรงหน้ากำลังสั่นคลอนทุกสิ่งที่เธอเคยเชื่อ โกหก คุณมันคนหลอกลวง เธอยังคงปฏิเสธ แต่เสียงของเธอเริ่มสั่นเครือ ฉันไม่ได้โกหก ทนพัดน้ำตาคลอ ฉันรักแม่ของเธอจริง ๆ และถ้าฉันรู้ว่ามีเธอ ฉันไม่มีวันทิ้งพวกเธอไปเด็ดขาด